หางานแบบใด เฮ็ดงานแบบใด จังสิได้เงิน ก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับ ก็ทักทายนะครับ เพื่อนๆนะครับ เด็กรุ่นใหม่นะครับ คนวัยทำงานนะครับ ทุกๆคนนะครับ ผมก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่า หางานแบบใด หรือว่าเฮ็ดงานแบบใด นะครับ มันจังสิได้เงิน ผมก็สิเล่าจากประสบการณ์นะครับ ที่ผมมีนะครับมาเป็นยี่สิบหรือสามสิบปีนะครับ ผมก็ผ่านมาทุกงาน หรือว่าเฮ็ดงานแทบทุกระดับนะครับบ่ว่าสิระดับล่าง ระดับกลาง หรือว่าระดับบนนะครับ ก็ มันก็ได้ เงินนะครับ มันก็ได้ค่าใช้จ่าย นะครับ แต่ว่า มันก็บ่ได้ ตอบโจทย์ในเรื่องของ รายได้หรือว่ามันสิเฮ็ดให้เรามีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ มันก็บ่มีงาน หลายงานหรือว่ากี่งานดอกครับที่มัน ตอบโจทย์หรือว่าให้ความต้องการให้ รายได้เราเพียงพอนะครับ ในบทสรุปนะครับที่ผมผ่านมานะครับ ที่ผมเจอมานะครับ งานที่มันดีหรือว่างานที่มัน ให้เฮาได้นะครับ เฮาบ่ต้องไปหาไสไกล บ่ต้องไปหาไสยาก นะครับ ก็แค่เฮาเปลี่ยนนะครับ ความคิดนะครับ ให้มองเบิง นะครับ ให้ถามเบิง นะครับ หรือว่าให้ฟังเบิงผู้ที่เขามีประสบการณ์นะครับ เขาออกมาเว้าให้ฟัง เขาออกมาเล่าให้ฟัง อย่างเช่นตัวผมนี่ นะครับ ผมนะครับเล่าจากประสบการณ์จริงนะครับทำมาจริง ผ่านมาจริงนะครับ กะผมในส่วนตัวของผมนะครับเด้อที่ความรู้ ระดับผมนะครับป หกนะครับ ความรู้ป หกคือผม ผมก็ว่า สิ่งที่ผมเว้ามานี่ มันดีนะครับ สำหรับ ผมนะครับ หรือว่า คนพื้นฐานหรือระดับเดียวกันกับผมนะครับ ผมบอกได้เลยว่านะครับ นะครับ งานนะครับ ต่างประเทศหรือว่างาน อยู่เมืองนอก ตอบโจทย์ครับ ผมก็เว้าไปหลายคลิปแล้วแล้ว ผมก็เว้าไปหลายคลิปแล้วนะครับ งานมาทำงานเมืองนอกนะครับ ได้ดี ได้เงินหลาย ได้ความมั่นคง นะครับ ความมั่นคงก็คือว่าเฮาอยากได้หยังเฮาอยากซื้อหยัง หรือว่าเฮาอยากเก็บเงินแล้วเรียกว่าเฮาอยากมีเงินเก็บมันล่ะครับ นะครับ ผมก็เฮ็ดมาทุกหม่องทุกบ่อนแล้วครับ อยู่ทางเมืองไทยก็ได้ หรือว่าเฮ็ดทุกอาชีพที่อยู่ทางเมืองไทยนะครับ แทบที่ทุกอาชีพนะครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้ตอบโจทย์ แต่ว่ามันก็บ่ได้ความมั่นคงนะครับ ผมมาเห็นนะครับ ได้มาเห็นได้มาทำมาหาได้มาประสบหาประสบการณ์อยู่เมืองนอกนะครับ ผมถึงเว้าได้นะครับ ผมก็เลยอยากสิขอบอกนะครับ ผ่านนะครับ โซเชียลไปนี่แหละครับ ให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับ เด็กรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ คนกำลังสร้างตัว คนวัยทำงานนะครับ ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ กะสุดแล้วแต่สิคิดสิตัดสินใจเนาะครับ เพราะว่าโตเฮาโตเขาโตเพิ่นโตผมก็คือโตไผโตมันเนาะครับนะครับ แล้วแต่สิตัดสินใจแล้วแต่สิคิดพิจารณาเนาะครับชีวิตของเฮานะครับกะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับเด้อ กะขอพ่อไว้ทำเพียงตอนนี้ก่อนนะครับกะสู้ๆครับผม สวัสดีครับ